สวัสดีค่ะ
เขาดูเจอเมื่อคืนเนี้ย
เจ้าหญิงไหนอะ
นี่แน่เจ้าหญิงเนี่ยจะไปเรียกเขายาย
อ๋อเขาออกไอ้นั่น เดี๋ยวเขาเรียกนางฟ้า คนกรุงชอบทำสวนพอดีเจอค่ะเจอ นางฟ้านางฟ้า คุณอ่านมาป่ะคุณอ่านมาป่ะคุณกรุงชอบทำสวนอะ เราก็บอกคนลพบุรีนะเนี่ย ได้แล้วเจอแล้ว
คุณอั๋นเขาว่าเป็นคนจังหวัดตรังไม่ใช่เหรอเขาออกค่าเช่าให้เราฮะ
ชลบุรี ชลบุรี
ชลบุรี
ติดตามเขาอยู่ก็มาหาบ้านเช่าเขาอยู่เนาะยังชวนมาอยู่ที่บางขันหมากเลย เขาย้ายแล้ว
ให้เขามาหาเราบ้างเถอะ
เจ้าของเก่าเขาไม่ให้อยู่ไง
ถ้าจะกลับจังหวัดนครนายกก็ให้เขามารับ
นี่เขาคนลพบุรีคนอะไรนะครับถนนแค
เขา
ดั้งเดิม
ดั้งเดิมถนนแค
ใช่ดูคุณอ่านอยู่คนกรุงชอบทำสวน
เขาชอบทำสวน
นี่ เนี่ยอยู่ถนนแคดั้งเดิมอ่ะ
เขาก็เรียกคุณอั๋นคุณอั๋นเนี่ยบ้านสำโรงน้อยเขาก็รู้ว่าคุณอั๋นได้มาหาไหม
ขอออกสื่อหน่อยนะ
อันที่จริงเขาคือพระเจ้าชายจอร์จนะ
ใช่พระเจ้าจอร์จ
เจ้าจอร์จหมายถึงว่าเคยได้ทำบุญให้ทานมาบ้าง
เคยดูเขา
พระเจ้าจอร์จหมายถึงใส่อีลูกจอร์จนี่ใส่อาหารใช่ไหม
ขายอะไร ออก YouTube ทำช่อง
เขาติดบุญ ถ้าชื่ออัดนี่ก็ไม่เป็นไรอัญชลีกลินโยอนุตตรังบุญญเขตัง
อ่ะ
อันนี้อยู่ในหลักศาสนานะ อ้าวหมาก็เหมือนกันแน่
มีขนม อ๋อหนูจะกลับแล้วเหรอ
อ๋อมันอยากจะเกิดเป็นคนที่ตายแล้วละมณีสี่ขาพุทธังสัมมาทิยามิมันอยากจะละออก
จ๋า
เอาให้ถุงให้ด้วย
จากสี่ขามาเป็นมนุษย์สองขา
เจอขนม
เอามะเขือ
ไหน
บวงกับมะเขือนี้
แล้วเมื่อไหร่เขาจะมาอุ้ย <laughs> ชนรถโทษนะ
ถ้าจะกลับนครนายกก็อยากให้เขามารับ
ไหนตอนนี้ยังอยู่ที่เก่าป่ะอยู่ตรงไหนนะ
อยู่บ้านเช่าวัดกุตะเคียน
ตรงไหนวิ
เช่าลูกนอกพระอุทธรอยู่
ตรงไหนอยู่
อีไรอีไรจังไรมันมีร้านส่งของนะ อ้าว ทิ้งมันแล้วจากบ้านผมมาทิ้งมันจังไร อีลูกนอกคอกอีปลาร้านอกใส่ไทยนอก
อย่าไปด่าอย่าไปด่า
มัน
เขาเรียกนางคุณอ่านเขาเรียกว่าอะไรนะ
แต่เวลายกของกินเรา
อ๋อดัง YouTube ช่อง YouTube ช่อง YouTube ช่อง YouTube
นี้คือคำพูดของอีไร ครูก็หัวมัน
ดูว่าซื้ออะไรไม่เห็นไปแวะเลย
ตาย
แวะคุยก็ได้ไม่ทำงานก็
นึกว่ายังไม่มาก็เลย
มาสายวันนี้ก็ยังเดี๋ยวกลับบ้านก่อนมาซื้ออาหารแมวอาหารแมวหมด
เอาช่องอะไร
ที่ตัวไห่นอกที่ปลานอก
ที่คุณสตอรี่เข้าไปดูนะ
อีลูกนอกคอก
ไปแวะที่ร้านเลย ทำช่อง
แล้วชาวบ้านที่ไม่ดีแล้วเราจะไม่ทิ้งได้ไง
เราไม่ว่าเขาเนาะ
ลูกนอกพระอุทธรเราจะทิ้งแล้ว
เราไม่ว่าเขา
มันไม่ดีพอ
ซื้อขนมกินน่ะ
ลูกที่แท้จริงก็คือพี่สมัยวิไลศักดิ์
ซื้อขนมกิน มีน้อยก็ให้น้อยเนาะอู้พี่สมัย
ขอบุญน้ำข้ามสู่ได้ข้ามวัฏสงสารที่ได้มี
คุณอ่านเรียกว่าอะไรนางฟ้าใช่ไหมเขาเรียกอะไรคุณอ่านเรียกว่าอะไรนะนางฟ้าป่ะ
ฮะ คุณอั๋นเขาเรียก เจ้าหญิง
เจ้าหญิงใช่ใช่จ้ะเจ้าหญิงเขาเรียกเจ้าหญิง
มีนามว่าอะไรคะเจ้าหญิงเนี่ย
สิริอย่าไปเอ่ยเลยเนาะ สิริมหามายา
เพราะห่วงเข้ามาทุกตายะของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย จึงใจกลายเป็นเจ้าทุกตะเข็นใจ
อ้าว
ทุกข์เหลือเกิน
เจ้าหญิง
นอนตามถนนหนทาง
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงสวยอ่ะเจ้าหญิง
นี่เขาให้หญิงน้องเขาให้เนี่ย
ชาวบ้านก็บอกนอนตามถนนหนทางมันมีแต่ขี้ฝุ่น
เขาพูดมีหลักการนะดูติดตามช่องคุณครูชอบทำสวนนะเขาเอา
อ้าว เพราะว่าลองหนหายตัวได้แล้ว รถเรือก็ค่อย
โอ้โห
ไปออก
ไปค่อยมา
เจ้าหญิงข้าแต่งตัวเจ้าหญิง
ชนกันแล้วมีมนทินไหมค่ายพหลโยธินอยู่ลพบุรีหรือเปล่า
เขา เอาชื่อสิริมหามายาไงตอนนี้คุณอ่านเขาออกไป
ไม่สามารถจะล่องหนหายตัวได้
ปลูก
เออเอา
อ้าวแล้วเจ้าหญิงอยู่ตรงไหนอะตอนเนี้ย คิดถึงอยู่ตลอดว่าเป็นคนลพบุรี
วัดเสาธงทองนี่แหละ กเจรจาอยู่อย่าไปเกิดเป็นปลากระทงปากยาวนะ
<laughs>
ให้เป็นวัยรุ่นวัยทองได้เกิดฟากฟ้าป่าหิมพานต์สวยงาม
เจ้าหญิงค่ะ
นิพพานไม่มีวันเฒ่าชะแลไม่มีวันแก่ชรามีแต่วันหนุ่มวันสาวสวยเย้ายวนและชวนมอง
ถูกต้องถูกต้อง
มันมีสองอย่างนะ สันดานขุดไม่ได้เนี่ยไปไม่ได้นะ
พูดมีหลักการ
จากชัยบาดาล
ใช่
บ้านของขุดอยู่ตรงโน้นใช่ไหม
แล้วงวดที่แล้วให้เลขเขาเปล่างวดนี้ให้อะไรอ่ะ
บ้านเราเรื่องลอยให้ได้แต่ลอย
แล้วงวดนี้อ่ะ
ลาบน้อยก็พักกันหนีหมด
แล้ววันนี้1 มิถุนายนเนี่ยล่ะ สักหน่อย
ลอยแล้วกันชอบตัวไหนลอยตัวนั้นออกง่าย
ตอนนี้ไม่เป็น
งวดนี้ไม่ออกงวดนี้ไม่ออกงวดหน้าออกได้ทุนคืนได้บ้าง
ใช่ แล้ววันที่1 นี่ให้อะไรเขาล่ะลองบอกหน่อยสิ
ทุนหนักหน่อย จากผู้เลื่อนลอยนรกสวรรค์ทั่วไป
นี่ข้าวโพด
ให้ได้แต่ลอย
สดๆเลยค่ะ
เขาก็ขอนะ ทั้งโต๊ะทั้งเต็ง แล้วก็ตอบไปว่า พวกเธอไม่ได้เกิดในภาษาเดียวหรอกเชื่อเถอะ เกิดหลายภาษา อาจจะหลงด่าพ่อแม่ไปแล้ว อีแม่อี
ไม่ด่าเนาะ
แม่อีบ่เต็มบาทอีบ่เต็มเต็ง
ไม่ ด่าเนาะเจ้าหญิงเนาะเจ้าหญิงแล้วเจ้าหญิงไปยังไงอ่ะ
อีแม่อีแม่อี โตทำงานเลยทั้งโตทั้งเต็งมันก็
เจ้าหญิงจะไปตรงไหนอ่ะ
พุทธมารดาพูดได้ทุกอย่างนะ
กลับยังไง ใช่ใช่นี่ผ้าถุงสวยเชียว
อย่าถือนะ แล้ววันพ่อแม่ตายอย่าร้องไห้มากนักร้องไห้มากตกนรก
ดูตั้งแต่ EP แรกเลย
ยิ้มยิ้มแย้มแย้มมั่งน้ำตามันอดจะไหลไม่ได้มันก็เป็นธรรมดา
คุณอ่านพาไปเที่ยววัดใช่ไหม
เขาพาไปเที่ยว อัญชลีกลินโยอนุตตรังบุญญเขตัง
แล้วนี่จะเดินไปทางไหนอ่ะ
การสวดอยู่ในหลักศาสนานะชื่อเขาก็ดี
แล้วจะกลับบ้านตรงไหนแล้วเนี่ยไปกลับได้ไหมกลับถูกไหม
ว่าจะไปวัดสำโรงน้อย
เออสำโรงน้อย
เดือนที่แล้วก็ไปบรรทมที่วัดหลวงพ่อเถื่อยยำโคนมาก็เลยบอกว่าเอ้าถ้าไม่เชื่อว่ามีบทโคนนะเจอกันเอาเลือดเอายางพระโลหิตเราออกได้
ของยายนีออกไปก็ไหม
มันคงมี3 คืนกลาง
ข้าวเหนียวลอยจ้ะ
ขนมมันกินได้อย่างเดียวเลย
แจ้ง ไม่มีปัญหาอะไร
มีขนุนไปด้วยเดี๋ยววันหลังป้า
ไม่มีใครเข้ามาใกล้
จะกลับแล้วไงอ่ะ
เปล่าจ้ะเตรียมขยับ
ยอมรับว่าเราทำแค่
เตรียมเนาะกลับสายหน่อยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
นะ
แดดมันส่อง
มันมีหลายซอยหลายวัดนะจังหวัดนครนายกมีหลายซอยหลายวัด
บาทจ้า
เจ้าหญิงไปแล้วนะ
ตี 2ตี 4เราออกมาแล้วอ้าวไหนว่า
ไหนให้พรหน่อยสิ เจ้าหญิงให้พรหน่อยให้พรสิ
ฮะ พรน่ะเหรอ ก็เฮอบุญน้ำข้ามสู่ได้ข้ามมัตตะสงสารสู่แดนหิมพานต์ ถึงที่ยากเยได้ยากถึงที่จนได้จนให้มีอะไรมาเทมา เรื่องของสตังค์นะ เพราะมีแฟนเป็นพ่อไม้ทะเลอูมเราก็ภูมิใจอยู่บ้าง เพราะไม่งั้นจะไม่มีโอกาสพูดเรื่องอำเภอตากใบเลย พระตังไม่ใบ นี่พ่อไม้มารักนะ ทิศรอก็พ่อไม้ทรัพย์ดีปีมารักรอสมชื่อจริงๆ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ได้อีกแล้วแหละ ถ้าได้ทิศรอมาเป็นพระสวามี เราก็หมดโอกาสที่จะใช้คำว่า
สวัสดีวันนี้พี่พิมพ์ แล้วขายอะไรเอาผักมาขายเหรอ ขายทุกวัน สวัสดีจังเลย ไปแล้ว อันนี้ใบเตย เดี๋ยวงานมาขายฟักทองกับเขาแล้ว มาขายฟักทองกับเขาใช่ไหมมาหลบร่มเขา เอาพัดลมมาหลบร่ม แดดมันร้อนจัด <coughs> ทำ YouTube ออกสื่อได้นะ ออกสิเดี๋ยว พี่พิมพ์ลงเท่านี้ก่อนนี่เขาขายใบเตยไง อยู่ป่าตาล หมดแล้วค่ะจะส่งดอกไม้ดอกอะไร ไม่เป็นไรมันหมดแล้ว นี่ฟักทองก็สวยๆ พี่พิมพ์ขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ